พี่น้องคะ เมื่อคืนนี้คุณย่าก็รายงานไปสองคลิปแล้ว ว่า หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้เรียนอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เจอฝน ส่วนอีหลาน้อยนั้น หลังจากเจอฝนเสร็จแล้ว ก็ขึ้น ห่าวดองดองขึ้นเวทีคือเก่า ฝนสิตกฟ้าสิฮ้อง ผู้ใหญ่เฮ็ดได้ ผู้ใหญ่ทำงานต่อได้ อ๊ะอายสกุณพรก็ทำงานต่อได้ แล้วก็เล่นนำจนสอดแจ้งพี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้เล่นเรื่อง อิทธิพลคนซัวซาน้ำตาโสเภณี แล้วก็เตยล่าน้ำพ่อพ่อแม่แม่ แล้วก็มี พวงมาลัยจากบ้านฮักพี่ทอฟฟี่ ให้ของข้อเป็นกำลังใจ สำบายดีค่ะพี่น้องปองไปมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของคุณย่ากะมาแล้ว เจ โอ ทู Official และสนับสนุนโดย อย่าลืมนะคะ คุณย่าฝากผลิตภัณฑ์ยางรัดผมบิลินดาผลิตภัณฑ์จากบ้านคุณย่าเองนะคะ หาซื้อได้ใน Shopee นะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นการแสดง วัน สุดท้าย ของก่อนสิพักอีกสามมื้อ จะพักจะสิว่างงานอยู่วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นมื้อที่อีหลาน้อย กลับบ้าน พร้อมกับพี่แม็ก ซุปเปอร์แม็กคุณย่าตั้งฉายาให้ใหม่เลยว่าซุปเปอร์แม็กคนที่ ดูแลการขับเคลื่อนของอีหลาบ่ว่าสิเป็นการขับเคลื่อนรถยนต์การขับเคลื่อนไฮดรอลิกให้อีหลาน้อย ซุปเปอร์แม็กหรือพี่แม็กของอีหลาน้อยก็คือคนที่ดูแลอีหลาเป็นเป็นคนที่เป็นหัวจักรสำคัญในการ ดูแลความปลอดภัยสมกับชื่อเพจเพิ่นนะคะชื่อเพจคือบอดี้การ์ดแม็ก คือเป็นบอดี้การ์ดของนางเอกน้อยของบอสน้อยเลยสมชื่อกับชื่อเพจเพิ่นไป ฝากกดติดตามเพิ่นนำนะคะคือคือชอบเป็นพิเศษเป็นผู้ชายร่างใหญ่แต่ใจดี ใจใจละมุนละละมุมละมุนละม่อมเหลือเกิน ไม่ว่าสิน้องสิหลับสิตื่นสิสินอนง่วงเงียน้องสิเฮ็ดจั่งใดน้องสิตกเอ่อเบาะจั่งซี้พี่แม็กก็สิคอยปลุกคอย คอยดูแลแบบ แบบพอเหมาะพอดีบ่ได้ไปไปดุดุดันบ่ได้ไปฮ้ายไปอิหยังนอกจากน้องสิดุน้องดุก็บ่ปากนะคะพี่น้องคะเออเออเออได้แค่นี้แหละคันน้องครู <laughs> คันอีหลาน้อยมีมีบัตรสิหยอก พี่แม็กนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็คือกันไปส่องที่ช่องซุปเปอร์แม็ก ได้พาอีหลาน้อยขับรถตู้มาส่งอีหลาน้อยถึงบ้าน ข้อดอนแค้นเป็นที่บ้านดอนแค้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงด้วยความปลอดภัยแล้วก็ซอยขนของโน่นนี่นั่นให้อีหลาน้อยเป็นอย่างดี เป็นคนผู้ถือว่าเป็นรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของอย่างดีเลย ตอนนี้ขณะนี้อ๊ะอาย อีหลาน้อยได้ถึงบ้านเป็นที่ถึงบ้านพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยความปลอดภัย ขนของลุกขึ้นแม่นสิงัวเงียกะซัง ความรับผิดชอบของอีหลาความต่อสู้ของอ๊ะอาย เล่นสอดแจ้ง โอเคน้องก็สิมีฉากที่ได้นอนแน่อยู่หรอก เพราะว่าเล่นเรื่อง อิทธิพลคนชั่วช้าน้ำตาโสเภณีอีหลาได้ขึ้นฉากบ่บ่หลายปานใด แต่ด้วยเมื่อคืนนี้พี่น้องคะการการเล่นตอนเล่น ตอนอีหลากำลังสิขึ้น ต้องได้ท่าโดนเด้เพราะว่าไฟดับ แล้วก็ซั่วสิเป่าซั่วสิได้เล่น มันกลายไปกลายเที่ยงคืนไปแล้วเด้ ก็หมายถึงว่าน้องก็ก็สแตนบายรอนานเหมือนกัน เพราะว่ามัน อ่าฝนมันตก ไฟมันดับช่วงที่อีหลาสิขึ้นพอดี ช่วงน้องอ๊ะอายสิออกพอดี แล้วก็เฮ็ดถ้าไฟดับซั่วเพิ่นสิเป่าเครื่อง อันนี้ต้องเป่าให้มันอย่างต่ำหนึ่งชั่วโมง น่าสิเลยเวลาไปหลายเติบซั่วอีหลาสิได้พักผ่อน ก็เลยเฮ็ดให้แถมอีหลาต้องมาขึ้นลำเรื่อง นำจนสอดแจ้งนะคะ อาจจะสลับกันตอนนั้นแต่มันบ่น่าสิได้นอนหลายอ่ะ เพราะว่า ตีห้ามื้อเช้านี่โอ้หกโมงก็ยังเห็นอีหลา ขึ้นเต้ยลานำอยู่ อีหลาก็เลยพอมาฮอดบ้านก็เลยงัวเงียน่าจะหลับมาตามรถ ก็ถือเป็นการพักผ่อนของอีหลาแต่เป็นการสู้ชีวิตอย่าง อย่างแฮงเลย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ว่าง ทุกคนน่าจะดีใจ เพราะว่าเดินสาย เดินสายมากันพอสมควรอ่อนล้ามาพอสมควร แล้วก็วันที่ยี่สิบ สี่ก็สิไปเรียนอยู่ สกลนครหรือสิใดนี่แหละค่ะพี่น้องคะยี่สิบห้าก็สิว่างอีกก็สิได้พักผ่อนอีกมื้อนึงแต่บ่น่าสิโดนปลายเดือนก็สิก็สิอันนี้แน่จักหน่อยก็สิมีมื้อว่างหลายหลายพอสมควรอยู่เดือนนี้เนาะอ่าคิวงานของเดือนต่อไปยังบ่ทันได้ออกมานะคะเพิ่งจะวันที่ยี่สิบเอ็ดรอสิว่าเดือนพฤษภาหน้าฝน คิวงานสิเป็นไปจังไดน่าจะส่วนอ่าได้ยินญาโนบอกว่าสิได้มีโอกาสไปช่วงก่อนสิปิดฤดูกาลสิได้มีโอกาสลงกรุงเทพอีกเทื่อนึงนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้อีกสามวันถ้าเบิ่งเพิ่นสิมีกิจกรรมอีหยังที่ ที่ออกไปท่งไร่ท่งนาบ่คุณยายคิดว่าอีหลาน้อยต้องต้องลงทงแน่นอน ต้องบ่ก้นปูเพิ่นสิไปเหยียบปูโน่นนี่นั่นไหมเพราะว่าช่วงตอนเนี้ยฝนตกทั่ว อ่าบ่ตกทางหนึ่งก็ตกทางหนึ่งบ้านค้อดอนแคนก็อาจสิตกนะคะพี่น้องคะดูซิว่ากิจกรรมของบอสน้อยนางเอกน้อยตอนช่วงที่ว่างสามมื้อน้องจะไปทำอะไรสิไปเลี้ยงควายบ่สิไปเฮ็ดอิหยังแต่ที่แน่ๆลงทุ่งคุณย่าเดาไว้ว่าต้องลงทุ่งช่วงนี้สามวันก็ขอให้อีหล่านอนกลางคืนให้เต็มที่เลยกักพักผ่อนให้เต็มที่ออกไปเฮ็ดกิจกรรมบ้างตามประสาเด็กน้อยนะคะพี่น้องคะอ่าแบตเตอรี่ก็น่าสิเยอะกว่าผู้ใหญ่อยู่พักผ่อนนิดๆหน่อยๆก็น่าสิอ่าซื่นหั้นแหมบ้านเราเอิ้นว่าซื่นเนาะน่าสิสดชื่นขึ้นเบิ่งเพิ่นสิมีกิจกรรมอิหยังไปกับพ่อจ๋าหรือพ่อจ๋าจะพาไปทำอะไรไหมหรือสามวันให้น้องอยู่กับย่าลำซอยย่าลำเฮ็ดงานบ้านถิ่มบ้านไปหลายโดนอยู่น่าสิมาดูแลบ้านช่องโฮงหอว่าย่าลำก็ได้เสื้อผงเสื้อผ้าที่เดินทางไปก็น่าจะได้มีโอกาสมาซักชุดซักอิหยังนะคะ น่าจะได้ดูแลชุดมั่งเพราะว่าชุดเมื่อคืนนี้ชุดใหม่ๆที่มาจากพ่อบีบอสก็น่าจะลุยฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าทรายเพิ่นก็สิลากไปกับเวทีที่เป็นตมแน่จักหน่อยอันนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของย่าที่สิดูแลอีหล่าอีหล่าสิไปเฮ็ดกิจกรรมอิหยังในช่วงสามมื้อเฮาถ้าเบิ่งนะคะเดี๋ยวคุณย่าจะเกาะติดชีวิตอ๊ะอายช่วงเวลาสามวันที่อีหล่าว่างนี่มาให้เบิ่งเป็นช็อตๆเป็นระยะระยะนะคะจะรายงานให้ให้ได้อัปเดตเป็นช่วงๆอยู่คือกันว่าอีหล่าไปเฮ็ดอีหยังที่น่ารักน่าเอ็นดูอีหยังแน่คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะสวัสดีค่ะ
มา อันนี้อะไรมันคืออะไรเนี่ยกระเป๋านี่ไหมดำดำโทรศัพท์โทรศัพท์นัวอืมจากยังเนี่ยสัมภาระมามีอีกอะไรอ่ะไม่คืออะไรไปมื่นตาเลยล่ะ